สวัสดีครับโอ้
อุ้ย
ดัดเจ๊แพ้มาหอดแล้วบ่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ไส้ครับสวัสดีครับผม
โอ้ ไม่หอดตัวมันเลย
เมื่อดอกบางงามไม่นำสองสีมีปลาแสบหลายหาดไส้แกงหินทินไทยนักปราชญ์ถ้วยหลาดไฟถ้ำงามลำเทพภาษาผาแต้มก้อนประวัติศาสตร์ และนี่คือคำขวัญจังหวัดอุบลราชธานีเมืองที่หนาวที่สุดพี่น้องกับผมหนาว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 อีหลีล่มบ่อยๆเอ้า
อีหยังเย็กว่าใจ
แง้มร้อยหลังกูบาดนี่มันรถสิบล้อต่ำกูตีบังทะเบียนไว้เนี่ยรถต่ำรถต่ำรถต่ำก้อยบังทะเบียนรถเนี่ยเห็นรถไหมเรา
เออ
ทะเบียนตัวไหนล่ะรถแปดสองบ่
เออแบบเหรอ
กูบอกสองแปด
โอ้ยแน่นอนเลย
อุ้ย
นักบอลตบหัว
แม่งบาดนี่ปูอันนี้มีฟิวหรือว่าฟิวขาดนี่คือเอา มันมีฟิวหรือฟิวขาด ปาดกองจองกองจอง
อยู่อ่ะอยู่อ่ะ
เฮ้ย ฟิวขาด
อยู่อ่ะ
เขาต้องเปลี่ยนฟิวต้องใส่ตะกัวดีๆ มันยังบ่ขาดปาด
กล้องหน้าเนี่ยนั่น
ผู้ใดตบกูเมื่อกี้นี่
เอ๊ะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันไปไปแล้วบ่
เออมันหนีไปแล้วไอ้
อย่ากูเห็นหนามันเด้อกูเห็นหนามันกูจะทุบมันกระบองรถ
ไม่ครั้งเนาะ
อืมไปอีหลีให้เราบ่ลูกลูกให้เราลูกเราเราบ่
อะไร
ปาดเอาหมุนดูหมุนดูเอาลูกนี้ครับเขาจะใจครับหนึ่งสองสามครับลูกกิ้งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยหมุนหมุน
เฮ้ยไปเฮ้ยไปไปเจ๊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 โอ้ยกองหน้ากูไหม
เอาเอาเอาโอ้ย
ตายแท้ทีมอัน
ปาด
ทีมเชิง
ภาษาไทยบ้าน
ไทยบ้านเจ็ดแท้
ไทยบ้านเนี่ยตาย แต่บนนี้ของซิโยอุ้ยสุดสุดครับสุดข่อยไปเสสุดข่อยไปเสเออเออยี่แม่มงเหยียบตีนโอ้ยมึงเหยียบกูแม่มึงยังไงนี่
สตาร์ทเหยียบตีกันแล้ว
อุ้ยโอ้บางปุ่มมีแต่หนามเฮ้ยเอ้าประตูนะครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ประตู
ไม่ยังเกาะเอาไปยังเอายังนี่เอายัง
ประตูวะเนี่ย
ฮะ
เอายังมายัง
บ่ได้มาเป่าครับ
แค่ยัง
อันนี้เห็นผมมันมาเทนะ
โอ้ย
มาแต่เพิ่นเนี้ย
อีพ่อกูเอ้ย
เออ
มึงจงไว้ยังเงาคือหมอยกูแท้
ว้ายเอ้าหมอเจ้าเจ้าไปดิบ่
เออ
บอ
บ่
ลูกลูกนี่บ่
ดูพี่
ดุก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 พี่บอกบอก
โอ้ย
ลูกนี่บ่มาตัด
โอ้โห
ว่าอยากขาดอยากขาดอยาก
เอาไหม
เอ๊ะ
โอ้ยดังดังตับเลย
ดังตับเลย โอ้โห
จะแค่บาทนี่มึงไอ้ตัวกูกี่กูจะเห็นหนาหรอกูแซ่บกูแซ่บกูแซ่บชัดๆมึงมึงไอ้ตัวกูกี่เอารู้ดิรู้รู้เอาไหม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 
เอาเห็นไหมเห็นไหม
ถือไว้รถเอา
ตายแล้วว่าเดียวแล้วมึงนี่ชอบจะมาเดียว หัวแดงเบิด
เนี่ยไอ้ตบเราบอกกันเลยเด้อ
มึงไอ้ตบกูเมื่อกี้เนี่ยปะ
อื้อ
กูจะเห็นหนามันเด้
เห็นแล้วบ่เห็นผู้ตบแล้วบ่
มันก็นอนนะ
บักมันนอน
เออบอกนั่นนะบ่
มันมันก็นอน
เออ
เออโอ้ยกระดอแถวบ้านนี่ปะ
โอ้ก็นอน
โอ้ยดอได้
คนมือหนักไม่บัดนี่เห็นไอ้สีโน่อ้าวทักทายทักทายหน่อยสวัสดีครับสวัสดีเออสวัสดีวัยรุ่นด้วยโอ้ยมันขึ้นนั่นไหนของแม่มึงกูถามนั่นโดนกูเอาตั้งใจเอาตั้งใจตั้งใจหนึ่งสองสามเอาหนึ่งสองสาม
เนาะ ไป ขาสู้อยู่
สวัสดีครับวัยรุ่น
นี่อะ
นี่
อันนั้นหอกกันเป็นห้าพี่น้องครับผม
แม่จะ
ขึ้น
เขาจะไปย่อมเข้าให้มันแดงๆอะไรอยู่บ่
พยายามเข้าไล่ไล่เอาเอา
เอายังเยอะกว่านะเอา
เอาไปเอา
ยังนี่บ้านนี่
เอาอัน
สวัสดี
นี่ปัญหาวะ
สวัสดีครับ
บ้านพ่อขึ้นเป็นเขาขึ้นมือทั้งสี่ตัว สวัสดีครับเขาเป็นคนไทยเขาต้องรักษาจารีตประเพณีไทยไว้
เฮ้ยแต่
มึงสวัสดีวัยรุ่นจะกระถึกตีนตั้งนานแล้วเอาไหมดูเอาสสวัสดีสวัสดีขอยดูเอาหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
เอาหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
โอ้ย นี่แล้ว
เท่าเนี่ยอันคือว่าจะถือบอลจังหน่วยจักเทีย
เออคือว่าที่เขาจะกดเตะเขาจะกด
คุยกันตัวเข้าสามคนเดียวกูคือว่าลูกอย่างนี้ว่าสุดตัวลูกกูคือความหมายกูอย่างเดียว
มาจากไหนพี่
อาทิตย์
มาจากไหน
กูคือว่าลูกพี่เอาเข้าไปขาได้อย่างนี้คือแต่นั่นแหละสามบักนี่แต่บักผสมประกอบ
แน่นอนอยู่แล้ว
บางนึงก็จ้อยอะจ้อยบางนึงก็อ้วนก็คุ้ยนี่
เออ
อีกบางนึงก็สูงว่าสั่น
เป็นไหนล่ะ
แค่เป็นไรเอา
ครับ
ความห้าจึงบังเกิด ถ้ามันถ้าห้าชนะได้อกูให้เตะปากกูหล่น
ทางเข้าชนะ
ถ้าชนะกูให้เตะปากกูหล่น
แสดงว่า
คือจะไหนไปสู่เขาได้เอา
เขาเหล่านี้จะมุงมันเดียว
บ่แล้วพี่ว่างเพียนไว้เด้
ฮะ
มาเก็บได้ไหมพี่
ไอ้ตาติดไปยืนกลางมุงอยู่อย่างนะมันต้องสู้กับลมเอายุโทษนะ
อ๋ออ๋อบอกอ๋อข้อกันลูกพี่ให้ใส่แบบยืนบังไว้พวกยังต่ำปุ๊บตุ๊บสิลบปุ๊บนี่ลบปุ๊บนี่
เออ เออ สิ
ว้าวจุดโทษ
ขึ้นนกหวีดเป้าแป๊ดเล่นบ่
จุด
เอาจุดโทษ
โอ้ใคร
โทษเลย
โอ้
คนยิงมาเนี่ยเอาใครเป็นคนยิงเอาเฮ้ยผมทายิงยิง
ยังไงนะโอ้ย
ก็จะได้ฮอตบอลด้วยกันหนึ่งสองเลยสิบเวลาสิบเวลาปิดปิดเบิดเวลาซ้ำบ่ได้แกล้ง
เบิด เบิดเวลาพอดี บ่ได้ยิง
อะไรยิงเขา
เอา
ถ้าจะนั่นเอาเนี่ยเอาเอาตัวเขา
เอาเก็บเกมเบิ่งเก็บเกม
เอาลองเขาเขาเอาบอลมาเอาหนึ่งสองสามยิงเนอะเอาเอารับแล้วแมงเลยยิงยิงยิงเอาหนึ่งสองเอาเตะลูกนะครับ เตะลูกนะครับเราบอกเตะลูกนะครับเตะนี่นี่นี่
โอ้โห ปึ๊ดนี่ โอ้ย
เฮ้ยนี่ยังหรอ
อยากมีบอลให้เตะจังหวะเด้อบอล
ให้เถอะ
มีมีเสื้อบอลเพิ่นเอาไปถ่าย
นี่ใช่ปะ นะ
บอลบอลบอล
บอลบอลที่ไหน
ลองซัมเปิลมันกันนะตั้งแต่ส่งตัวผมสตาร์ทก็ว่ากระเช่เพราะแห้งนะ
อืม
ว่าตันจินอยู่
ครับ
โอ้นั่นน่ะเรียกว่าขาจิพลิกเนี่ย
ว่าว่า
แม่งก็ไปอ่ะ
ไปกูไป
อันนี้นั่นนั่นเอ้าประตูกันสอบครับพอดีตัวพี่สอบครับ
ยัน โอ้
ฮะ
ถูกเข้ามา
ไปไปไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มามาเตะมา
คล้ายๆคล้ายๆคุบหนูละป่อง
ให้ประ ให้ประตูให้ประตู
เออเอออย่าสูบ
ให้ประตูครับเอา
เอ๊ะเฮ็ดงานอยู่เฮ็ดงานอยู่ประชุมอยู่
เด้อเด้ออ่าแล้วครับบัดนี้ นี่โอ้
โอ้ยบอลบอลบอล้
โอ
มันนี่บ้านไม่แห้งหมดแบบ
เอาเอาแล้วถึงให้สั่งจะไปสู้เขา
จิ๊กกูอยู่
ฮะ
จิ๊กกูอย่าง
ฮะ
อ่ะ
ไอ้ที่เปียก
จิ๊กกูย่านอ่าเขาจะเตะบอลแล้วครับ
เอา
อย่าจับแขวนเตะได้เสือ
โอ้ย
เหรอ
เออ
โอ้มาถึงมาถึง
อ๋อเอาเอา
บ่ตรงบ่ตรงบ่ตรงจุดพะเนี่ยบ่ตรงจุด
เขาจะเตะบอลแล้วครับ อ่าหนึ่ง
บ่ตรงจุดโอ้คือไหลนี่บัด
เอา กิ่งทอดบอลระเบิดมาอันนี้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 อ่ะ
เอา
อ่ะอ้าวลางมาเลขท้ายสามตัวเลขที่ออก
โมแม่น
แปดสองเอิร์ดมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับผมโอ้โห แล้วเขาก็จะแต่ว่าลูกนี่มันก็เป็นหน่วยโอ้
โอ้หลอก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 
ขาสั่นเหรอขาสั่น
เตะเตะอยู่ ไม่ได้แท้ๆมันไงคนนี้เป็นติไม่ได้แท้ๆมันไงคนนี้เนี่ย
ลูก ลูกซ่อม ลูกซ่อม ลูกซ่อม
เอาบ่เอาเออเออเออ
เออซ้ำนี่ละ ลูกชอบลูกชอบ
ลูกสอง อ้าอ้าเจ็บตีน
ตัวขนาดเนี้ย
โอ้ยโคตรแม่งตีนกูไม่เล็กเอาพอเอาเขาครับ
เอา
เขาจะเตะบอลครับ รายนานผู้เสียชีวิตจากการเตะบอลครั้งนี้ได้แก่
รับจากประตู
ยิงมาแล้วครับ
เอ้ย
แต่ว่าจะตั้งว่าตรงมันมันสิบ่เข้าต้องตั้งเทียงๆไม่ใช่เรา
มารับ นี่
เปียกแล้วมาดิ
นั่นนี่เตะไปก็ไม่ได้รับจะเสือได้
เตะบอลบนนี่นี่
แม่น
เอา
เขาซ้อมเขาซ้อม
ขอว่ามันสิบังเอาขอว่าตั้งบอลได้ซื้อมาเอาเอายิงเตะ
เขาซ้อมเตะ
เอาผู้โอ้ยบอลตูโวยไปเอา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 
ประตูไว้ว่าเตะเตะมันเนี่ยเตะมันเนี่ย
เอาเอา
ประตูโดนที่สวนเหรอ
เออเอาเอา
เอา
อันจะฟังไว้ที่เขาก็ยังกับมาเลย
โอ้ยบ่แล้วดอกกินเขาวกินข้าวต้มไก่
เขายังก่อน นิ้วเขาไอ้
ต้มไก่
นิ้วเขา
ไก่มากินเขาวก็ลาจะมาเล่นไปหลาไป
ถ้าถ้าจะฟังครับแบบเมื่อกี้เขาเนี่ยนิ้วเขาไอ้เนี่ย
แต่ว่า มันบ่หนาวบ่คือนี่
ถ้าไปถ้าไป
หนาวอยู่บ่
ขึ้นมาทำไมไอ้เจ็ดมันดีโอ้โหโอ้โหโอ้จักขีดินไงทวนเลยวะเคยว่าจัก
อุ้ย อุ้ย ธรรมดาเด้อ
โอ้ย
เมียงบาทนี่แต่แต่จบปีนี้ก็ไปกันสามรถในข้อเลยนี่
จกขีดิน จกขีดิน จกขีดินจกขีดินไงกรุ๊บเลยวะ
บาด
โอ้ยจกขีดิน
อุ้ยจะคิวละเอาจะงัดขึ้นจะคิวละพี่
โอ้จ้างไม่โคตรเลย
พอสิบอกเด้อไผหาประตูบางทีมือฟุตบอลของคุณต้องใส่แว่นตานำ
เป็นยังพี่
เออ
เพราะมันจกดินไปในสามรถหุ่น
โอ้
เบิ่งทัดเก็ตไปปั๊บแป๊ะจ้ามมันเป็นกลยุทธ์พ่อไส้เขาตามันปุ๊บ
ก็สิ
มันจะ
ครับมันดีโอ้
มันใจเขาเลย
โอ้
มันจะสาสากินดินขอตาก่อน
แมน
มันจึงเนี่ยมาเห็น
มันจะสะเข้าตาก่อนที่กลยุทธ์อ้าวลูกพี่บ้านเราครับผมเปิดสปอตไลท์หน่อยลูกพี่สวัสดีครับพี่
จ้า สวัสดีครับ
อ่า
สอบสอบสอบ
มันไม่ธรรมดาเพราะมันคือการการกลยุทธ์
อ๋อ
อะของหนาลูกพี่อะหยิบลูกกันครับผมโอเคครับอ่า
กล้องนะ มามา
ดูครับดูครับดีๆอ่าเออ
หนึ่ง
อย่าเตะ
อันนี้เลขหาได้เนาะ
ก็
เลขหาเลขหาเลขหานี่
ลงนากู
อ่า
ฮัดประตูไปเร็วมาช่วยแม่โอ้โหประตู โอ้ยประตูกูแม่แม่งพุ่งเลยวะ
มา
มาโลดมาโลด
ลูกพี่
มาแต่เด็ก
ประตูเหนียวซะลูกพี่นี่
มาแต่เด็ก
หามือมาอาบน้ำนี่จักเหนียวจักตังกัน
งาบแล้ว
ทั้งหยาบพ่อ
มามาแต่เด็กไทยบ้านกับไทยบ้านเนาะมึงประตูก็
มามา
ไม่สบายเจ้าสิให้โคกนี่
กองนาเนี่ย โอ้ย
กับให้ผู้
เนี่ยแต่ว่ามีการพุ่งบ่อมไม่เหมือนไม
โอ้ฮะต้องเทพเลย่พี่แต่ว่าดินก็แก่นนะพี่
ของแท้แล้วพี่ โอ้คือพุ่งคักเมื่อแต่พี่
เงี้ยเบิด
อ่าไปอาบน้ำไปลาไปทำไม
ฮะ นี่เขาเจอกันแล้ว
เออครับสุดยอดครับ
สีชีพขาหัวเลยเบิร์ดซิด
หมดสิทธิ์ครับ
เบิร์ดซิด
โดดบังโดด โดด
โดดดู
ชีพขาหัว
โดดปัดโดดปัด
โดดปัดหนึ่งสองสามปัดปัดโอ้
โอ้ย
ยคือโดดสูงเถอะวะ ชื่อขามหัวเบิร์ดเบิร์ดสู้เฮา
เลยข้านเลยวะ
อาบาสระยกเสือขึ้นยกเสือขึ้นถอดนกถอดตัวถอดของเหลืองดูมันเฮลโลครับบ่ต้องเรียนแม่มันนี่มานี่พี่น้องครับ เราจะแทงต่ำนะครับผมว่ากูจะแทงสูงหรือถือต่ำเบิ่งด้วยล่ะยกเสือขึ้นละพอด
นี
ใช้สามต่ำอยู่ใส่
่
ไอ้ไอ้เสียงไอ้เสียงเร็วไทยหรอไอ้เสียงเร็ว
สิบ่มีสูตรนะลูกพี่
เรา
หาชุด
ยังยังมาถ่ายกันอยู่ถ่ายสุดอยู่
อ๋ออ๋อโอเค
อันเต็งต่ำเนาะไอ้เนาะอันซ่องเนาะบ่ทันซ่องไงบ่ครับผมจังนี้
ยิ่ง ยิ่งหลอดขาเลยครับเดี๋ยวไปบอกเนี่ยรวมพี่น้องเขาเอฟซีเขาซื้อบัตรเขาไป
เอามันมันๆครับฮะ เออ
พี่น้อง
แน่ซื้อเออ
วันพรุ่งนี้นะครับมื้อนี้ละเขาขายบัตรแล้ว ที่เพจไทยบ้าน
อ่าลิงเอ่อลิงเสียปูนปักหมุดไว้อยู่
ลิงเดี๋ยวสิปูปักหมุดให้พี่น้องซื้อบัตรครับหนึ่งร้อยบาทครับ ท่านจะได้พบละครลิงว่าเนี่ย
โอ้ยอย่าว่าต่อไป
มาเลยเล่นลิงมาเลยเล่นลิง
ท่านจะได้พบกับกายกรรม
ไม่หนังเนาะ
ของฟังเฮ้าเฮ้อ
นิ่ง นิ่งมันพอ
เอาเอาละบาดเดียว
พี่น้องอย่าลืมเด้อซื้อบัตรหนึ่งร้อยบาทครับนะครับ ที่หน้าเพจทุกคนครับเพจพี่ปูเพจผมเพจอาจารย์นี่พี่น้องเขาเบิ่งเลยพี่น้องสามารถกดเข้าไปลิงก์ปุ๊บโอนเงินน่ะส่งสลิปไปแปะลิงก์เข้าไปเจอกันครับวันที่สี่ครับผมสนามนั้นคอยติดตามกันแจ๋วจั่ว
แล้วแปะ แล้วแปะลิงก์ครับแล้ว แล้วแปะลิงก์ให้ พวด ไป